ปกติพี่ใช้กล่องเหลี่ยม แต่พิมพ์แค่อยากให้พี่เห็นความแตกต่าง แล้วอยากให้เขาซื้อที่มากขึ้น คือ packaging แบบนี้ที่เป็น gift set ต้องมา
ตอนนี้ก็มาถึงตาพวกเรากันบ้าง
บรรจุภัณฑ์สำหรับเริ่มต้นสำหรับพี่อีนะคะ ที่เห็นแบบนี้มันดูยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะ
อือฮึค่ะ
ขอเพียงแค่พี่มีคอมพิวเตอร์และเครื่องปริ้น เอ สี่ ค่ะ สามารถเสกสิ่งนี้มาได้หมดเลย
ค่ะ
สบู่มีเพดานกลางของราคา นั้นหน้าที่ของเราจะทำยังไงให้สบู่ของทีมอุ่นใจอาสาค่ะ ทะลุเพดานกลางของราคาได้ ปกติพี่ใช้กล่องเหลี่ยม แต่พิมพ์แค่อยากให้พี่เห็นความแตกต่าง โดยการที่เฮ้ยถ้าเราลองเอาเหมือนกล่องพาย แล้วก็เพิ่มฉลากสอดเข้าไปปุ๊บ เราก็อาจจะทิ้งปลายด้านบนนิดนึงอะค่ะ
เอาไว้ติด
เพื่อเอาไว้ติดเทปแล้วก็เอาไว้ให้หยิบไปด้วย
พี่ท็อปอะคิดว่าเราสามารถที่จะเจาะ เหมือนตุ๊ดตู่เหรอคือเรียก่ว่าเจาะรูแล้วกัน
ใช
ใช่ใช่เจาะ
อ่า
ถ้าเกิดอย่างเงี้ยเจาะรูอะสามารถ stack เข้ากับแบบแท่งเหล็กได้เลยนะเวลา
ใช
อ๋อใช่
่
display
ใช่ใช่วาง
เวลาอยู่บนเชลฟ์
ใช่ไหมมันก็จะสามารถที่
วางบนเชลฟ์
ดีค่ะ
จะซ้อนๆกันเนี่ย ถ้ามองด้านข้างก็จะซ้อนๆกันอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อตัวแบบ
อืม
packaging หรือว่าตัวตั้ง
ใช่ อ
อีก เพราะว่า
ืม
ใช
มันมันมันจบ่ในตัวได้เลย
ใช่ใช่
ส่วนใหญ่ผู้ประกอบการนะคะ อยากจะได้ชื่อตัวเอง เราก็เลยออกแบบให้ใช้ generic name ของคำว่า soap และหาคำพ้องเสียงคือ soul soap and soul แล้วค่อยมีลายเซ็นกำกับเล็กๆ ว่าเป็นของใคร คือพอ soap and soul ปุ๊บมันมันมันจะเป็นความหมายที่มันเป็นนามธรรม จับต้องยากขึ้น สามารถเล่าเรื่องเล่าคุณค่าได้มากขึ้น ทีนี้เราอยากให้เขาซื้อที่มากขึ้น ดังนั้นคือ packaging แบบนี้ที่เป็น gift set ต้องมา เราก็ดัดแปลงจาก โลโก้เนี่ยแหละค่ะ
ครับ
Soap and Soul เป็น Your Soap Your Soul tag card หรือว่าโปสการ์ดเราไม่สามารถลืมได้เลย ดังนั้นคือเราสามารถปริ้นได้ในกระดาษ เอ สี่ ค่ะ แล้วก็ตัดแบ่งสีแล้วก็แนบเอาไป เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากเพิ่มมูลค่า เราจะเพิ่มมูลค่าจากคุณค่าก่อน คุณค่านั้นถึงจะสามารถนำไปซึ่งมูลค่าได้อย่างยั่งยืนค่ะ
อยากถามเพิ่มอีกนิดนึงน้องพิมพ์
ค่ะ
สมมุติทำแล้ว ลูกค้าเยอะมาก
อ่าฮะ
ชอบมาก
อ่าฮะ
จำเป็นและที่จะต้องมีเรื่องอย.เข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่
พอเวลามีอย.ทำยังไงต่อดี
อันเนี้ยเราเตรียมไว้ตั้งแต่ต้นเพราะคิดว่าพี่อีทน่าจะไปได้ไกล <laughs> ดังนั้นคือเราจะเห็นว่าตัว packaging อะค่ะ พอเราทำมาปุ๊บด้านหน้าเนี่ยเราให้พื้นที่ของตัวโลโก้ แต่พื้นที่ด้านหลังค่ะ เป็นพื้นที่แห่งข้อมูลผู้บริโภค และที่สำคัญคือเราต้องมีพื้นที่ให้เขาเพียงพอนะคะ เพราะว่ามันอาจจะต้องมีกฎบางอย่างว่าตัวอักษรห้ามห้ามเล็กกว่าเท่าไหร่
ผมว่านะจริงๆ
ถ่ายยังไงให้ดู
ตอนนี้ถ่ายยังไงก็สวย
ใช่ผมว่าถ่ายยังไงก็
เออ ตอนเนี้ย
ใช่
ทุกอย่างทุกอย่างโอเคหมด
อย่าลืมนำวิธีนี้ไปใช้กันนะคะ การเพิ่มคุณค่าของสินค้า จะทำให้เพื่อนๆสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าได้ด้วยเช่นกันค่ะ